ถามหาความประหยัดรถคันนี้ ช่วยคุณประหยัด น้ำมัน 1 ลิตรนะครับ วิ่งได้ 25.6 กิโลเมตร แล้วจะใช้รถไฟฟ้าเพื่อ Honda HEV Hybrid ตัวพิเศษ ได้ความประหยัดได้ความคุ้มค่าและราคากระบะแคปเกียร์ธรรมดา ได้ความหรูหรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษท็อปสุดนะครับ เบาะไฟฟ้า ตัวติดติ๊กเกอร์สครับเปลี่ยนบันไดยังไม่แกะเลย multi cruise control ล็อกการเลนนะครับ มีจอมีกล้องนะครับ econ ระบบประหยัดน้ำมันนะครับ มาด้วยพาโนรามาหลังคาเปิดได้รอบเลยนะครับ wireless charger นะครับ วางโทรศัพท์ชาร์จเอง auto ได้เลย เครื่องสบายๆ ใช้งานง่ายดูแลง่าย ไม่ต้องไปง้อแท่นชาร์จ ไม่ต้องไปง้อคิวชาร์จ ถามหาความประหยัดนี่เลย HEV ถามหาตัวพิเศษนี่เลย RS ถามหาความหรูหราไฟท้าย และฝาท้ายมาด้วยระบบไฟฟ้า ลดราคาแค่นี้รถใหม่1,170,000 กว่า วันนี้ประหยัด 300,000 กว่า เหลือแค่ 870,000นี่ดูระบบได้ความกว้างเบาะพับสบายนะครับ แล้วก็ดูดิ ข้อดีคือ โอ้โห ดู งานดีมากเลย มาตรฐานนะครับ พอๆกับรถยุโรปนะ แต่สบายกระเป๋าราคางบแค่ 870,000 ได้ Honda HRV ตัวพิเศษเก็บไว้ราคาแข็งแน่นอน ประหยัดคุ้มค่า ทุกบาททุกสตางค์รับประกันซ่อมศูนย์นาน 2 ปี กุญแจ 2 ดอก ซื้อสดไม่คิดภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%รับประกันนะครับ โอน 999 ครั้ง รับประกันซื้อคืนทุกกรณี ใช้ปีกว่าขาดทุนแสนกว่าบาท รับได้ไหม ถ้ารับได้เจอกันครับ